รีวิวตามใจ by N'Ploysai นะคะ วันนี้ N'Ploysai ก็จะมารีวิวน้ำหอมตัวนี้เลย Armani si nacre limited edition ปี 2020 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น limited edition นะคะ ผลิตมาแค่ไม่กี่ขวดเท่านั้น ความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมผสมกับชิมเมอร์นะคะ คือไม่ใช่แค่น้ำหอมอย่างเดียวยังมีชิมเมอร์ด้วยนะคะ ตรงที่ขวดนี้เขาก็เขียนว่า shake before use นะคะ เมื่อกี้ N'Ploysai ก็ตอนที่แกะกล่องนะ คือฉีดไม่ออก ฉีดมาประมาณสัก 5 นาทีแล้วก็ฉีดไม่ออกนะคะ ก็ลองเขย่าดู แต่ย้ำว่าต้องเขย่าแรงๆ ประมาณสัก 30 ครั้งนะคะ มันถึงจะออก แล้วคือชิมเมอร์ของรุ่นนี้รุ่น Limited เนี่ยมันดีมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับ nacre รุ่นก่อนอะคือรุ่นนี้มันจะมีความละเอียดของชิมเมอร์แบบนี้ เห็นไหมคะ คือเนื้อดีมาก ฉีดไปที่ผิวแล้วแบบ คือผิววิ้งมากเลยนะคะ ชิมเมอร์เขาเนี่ยจะมีสีมุก ส่วนน้ำหอมเนี่ยเขาจะสีจะออกแนวสีรุ่น original นะคะ คือกลิ่นก็ดี เปิดกลิ่นมานะคะ ก็จะมีกลิ่นของ Black Currant นะคะ กลิ่นกลางเนี่ยก็จะเป็นพวกดอก freesia นะคะ แล้วก็ดอก May rose กลิ่นปิดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Oak moss นะคะ ก็จะบอกว่ากลิ่นดีมาก นอกจากน้ำหอมจะมีชิมเมอร์ที่แบบสวยแล้วนะคะ ก็คือกลิ่นเนี่ยเรียกได้ว่าแบบหอมหรูอ่ะ มันจะเป็นความหอมสไตล์ fruity modern นะคะ จะไม่แนว floral มากนะคะ จะเป็นกลิ่นแบบสไตล์ modern มากกว่า คือฉีดหรูหราออกงานได้ หรือว่าจะไปเที่ยวก็ได้ คือเหมาะกับทุกลุคทุกโอกาสเลยนะคะ คือมันจะมีความหรูอยู่ในตัวแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าให้แนะนำนะคะ คือแบบดีมากนะคะสำหรับผู้หญิงที่ต้องการหาเครื่องสำอางหรือว่าน้ำหอมสักตัวหนึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อชิมเมอร์ทาตัวเนี่ยนะคะ คือฉีดตัวนี้ตัวเดียวก็มีชิมเมอร์อยู่แล้วนะคะ ก็เน้นเป็นรุ่นที่แนะนำอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ก็ใครสนใจก็ลองหามาลองดูก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากเหมือนสีรุ่นอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับครั้งหน้านั้น N'Ploysai จะเอาตัวไหนมารีวิวก็ฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย